สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ร้าน Perfect Car นะคะ วันนี้เซลไมล์จะมาส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่ซื้อรถกับทาง Perfect Car นะคะ สวัสดีค่ะพี่ชื่อพี่อะไรคะ
ครับผม คุณปัญญาติดวงศาครับ
พี่ประกอบอาชีพอะไรคะ
ผู้รับเหมาก่อสร้างครับ
วันนี้พี่มารับรถอะไรคะ
วีโก้4 ประตูครับผม
ค่ะ แล้ววันนี้โปรที่พี่ได้ไปนะคะ พี่ปัญญาพี่ได้โปรอะไรไปคะพี่
ออก1,000 บาทครับผมแถมประกันฟรีชั้นหนึ่งแล้วส่งงวดแรก หนึ่งงวดครับผม
ค่ะ แล้วรถที่ได้ไปถูกใจไหมคะพี่
ถูกใจมากครับ
สวยไหมคะ
สวยครับผม
โอเคค่ะสำหรับพี่ปัญญานะคะ
ครับ
วันนี้โปรที่ได้ไปนะคะ คือออกรถใช้เงินแค่เพียง 1,000 บาทนะคะ แล้วก็ได้โปรไปอีกนะคะ ก็คือแถมประกันภัยชั้น 1 ฟรีนะคะ แล้วก็ได้จ่ายค่างวด ทางเราจ่ายค่างวดให้ลูกค้าฟรีนะคะ อีก 1 งวดเต็มๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปัญญามากเลยนะคะ ที่มาซื้อรถกับทางเรานะคะ ขอให้พี่ปัญญาเอารถไปต่อยอดนะคะ ได้เงินเยอะๆกลับมานะคะ
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ